แอนแอนแอน อันนี้เป็นภาพช่วยช่วยในครัวนะคะ เป็นลูกมือในครัว จะหยอดสลัดใส่ถ้วยเล็กๆค่ะ วันนี้จะเป็นสลัดกุ้ง สลัดไก่ แล้วก็ปลาแซลมอน แล้วก็ปลาอีกปลาชนิดหนึ่งค่ะจำบ่ได้จะเป็นแผ่นเล็กๆค่ะ แต่เป็นปลาทะเลนะคะ แผ่นบางๆ แล้วก็เอาใส่เอาใส่ถ้วยแก้วน้อยค่ะ คือถ้วยนี้เพิ่นจะมีหลายอย่างที่ประดับเวลาเสิร์ฟนะคะ แล้วก่อนเสิร์ฟเพิ่นก็จะประดับ ประดับเอาเอาผักคือเอาพวกตกแต่งหน้าหน้าของถ้วยนะคะ ก่อนเสิร์ฟเพิ่นจะตกแต่งสวยงาม เป็นตาแซ่บบ่คะ อันนี้ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเพิ่นก็อ่ามันมันมันจั่งใดเป็นสูตรของเพิ่นน่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดไว้คือกุ๊กเขาจะเป็นคนปรุงเป็นคนอันนั้นไว้ทีนี้ยามเอาว่างก็ก็ช่วย ก็ช่วยหยอดหยอดใส่ถ้วยน้อยๆค่ะ หรือถ้าถ้าเราไม่ว่าง เพิ่นจะผู้ซอยผู้ซอยกุ๊กคนอื่นเพิ่นก็ซอยนะคะ เป็นตากินบ่คะ พอทำเสร็จนะคะ พอทำเสร็จก็เก็บใส่ชั้นไว้ แล้วก็ไปเก็บในห้องเย็นนะคะ จะมีห้องเย็นเก็บอาหาร
Brugbrød på jakke.
เก็บไว้ที่หลายๆค่ะ ลูกค้าเยอะ